Harudot by Nana Coffee Roasters ฉลองเปิดสาขาใหม่ นิว เป๊ก ร่วมจิบกาแฟเสพงานศิลป์ ดื่มด่ำบรรยากาศสุดฟิน at ชลบุรี สำหรับ Harudot ชลบุรี by Nana Coffee Roasters เป็นอีกหนึ่งสาขาที่พลาดไม่ได้ เนื่องจากเป็นสาขาที่ตั้งใจให้เป็นเหมือนศูนย์กลางของผู้คนธรรมชาติและกาแฟ ในพื้นที่ชลบุรีและบริเวณใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าที่ผ่านการ training ด้วยมาตรฐาน Nana Coffee Roaster และการการันตีคุณภาพเมล็ดกาแฟระดับซุปเปอร์พรีเมียม คั่วบดผ่านกรรมวิธีที่ได้คุณภาพ หอมและมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ให้ความรู้สึกดุจดั่งแรกแย้มของฤดูใบไม้ผลิ ยังรวมไปถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ และการออกแบบร้านที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมล็ดพันธุ์ที่เติบโต พร้อมกับโครงการอาคารที่ผสมผสานการเชื่อมต่อธรรมชาติและ landscape ได้อย่างลงตัว ชวนน่าหลงใหล โดยคุณเป้ จิรเวช หงสกุล สถาปนิกผู้ออกแบบสถาปัตยกรรมแห่ง IDIN Architects ที่ผสมผสานอาคารกับธรรมชาติเข้าด้วยกัน เสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นมาในการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ พร้อมกับอาคารสามหลังที่มีความเชื่อมต่อกันด้วยรูปแบบ Modern Japanese Design สไตล์โดดเด่นลงตัวและงดงามมาก เรียกได้ว่าคนรักกาแฟไม่ควรพลาดมาดื่มด่ำบรรยากาศ และรับแสงแดดธรรมชาติ รอบตัวเพลิดเพลินไปกับดนตรีเพราะๆงานศิลปะที่จะช่วยเพิ่มพลังชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับตัวเอง สำหรับคอกาแฟเมืองชลบุรีและนักท่องเที่ยวที่อยากหาจุดเริ่มต้นใหม่ๆ จุดประกายความสำเร็จ พร้อมกับจิบกาแฟหอมละมุนเชิญได้ที่ Harudot ชลบุรี by Nana Coffee Roaster at ชลบุรี ภายในงานอบอวลไปด้วยกลิ่นความหอมกรุ่นละมุนของกาแฟ โดยได้รับเกียรติจากครูกุ้ง วรงค์ ชลานุชพงศ์ผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์ Nana Coffee Roaster มาร่วมพูดคุยถึงแนวคิดการขยายธุรกิจ เปิดตัวสาขาใหม่ที่จังหวัดชลบุรี และนอกจากนี้ยังมีนักร้องสาวดีว่า นิว ณภัสสร ภูธรใจ ได้มาลองรังสรรค์เมนูกาแฟ signature ของ Harudot by Nana Coffee Roaster สาขาชลบุรี ร่วมกับทีมบาริสต้า พร้อมแชร์ประสบการณ์เมนูกาแฟหลากหลายรสชาติ และเรื่องราวน่ารักน่ารัก Art and Music Therapy หัวข้อ จุดเริ่มต้นจากเมล็ดเล็กๆ โดยมีนิว ดีว่าสาวโชว์เสียงเพลงไพเราะ สร้างแรงบันดาลใจส่งต่อความสุข ในบรรยากาศสุดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ และสาวนิวยังเตรียมผลงาน รูปต้นไม้กาแฟจากฝีมืองานอาร์ตสะบัดปลายแปรงพู่กันของตัวเอง มอบให้เป็นของขวัญให้ครูกุ้ง ในโอกาสพิเศษนี้ด้วย โดยมีเป๊กเปรมณัช สุวรรณานนท์ผู้ที่มีความชื่นชอบในงานสถาปนิก และการออกแบบรับหน้าที่พิธีกร
อ่ะวันนี้ค่ะมา ร่วมเปิดตัว Harudot สาขาใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วนี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
คือสาขาใหม่ใช่ไหมครับพี่กุ้งครับ
สาขาใหม่ล่าสุดครับ ก็เป็น Harudot สาขาที่ 5 นะครับ
ค่ะ
Harudot ที่ชลบุรี Harudot by Nana Coffee Roaster
ครับ
ซึ่ง
สาขานี้มีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างครับ
อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะฮะว่าสาขานี้เป็นสาขาที่เราต้องการให้เป็น flagship store ของ Harudot by Nana แล้วก็เมืองชลบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีรายได้ประชากรต่อหัวที่สูงที่สุดในประเทศไทย นะดังนั้นโจทย์ที่เราให้ไอดินไปก็คือว่า ขอให้ทำมาแบบว่าต้องว้าวอะฮะ
แล้วสมใจสมการรอคอยไหมคะที่แบบเราเนรมิต
ต้องว้าวครับ
flagship store ของเราขึ้นมา
คือต้องบอกว่าภาพแรกที่ไอดินให้เราดูในวันแรกที่เราเห็นแบบ
ค่ะ
บอกเลยว่า คือคิดว่ามันต้องดังระดับโลกอะฮะ
โอ้ย
จริงๆวันนั้นคิดอย่างนั้นแล้วก็มาเห็นตอนที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบเลยฮะ
ค่ะ ตามเป๊ะตามที่ออกแบบ
เป๊ะ เอาจริงๆคุณเป้เคยบอกว่ามันสวยกว่าแบบด้วย
อันนี้แรงบันดาลใจมันได้มาจากอะไรคะ
คืออย่างแรกเลยที่โจทย์ให้มาก็คือธีมของ Harudot เนี่ยจะต้องมีความเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขอเป็น Modern Japanese นะครับก็คือความไม้ๆเนี่ยฮะมันก็จะแสดงถึงความเป็นญี่ปุ่น นะครับอันนี้คือธีมในการออกแบบนะครับแล้วก็เราอยากจะให้ Harudot by Nana เนี่ยเป็นสาขาที่สร้างชื่อให้กับ Harudot จริงๆนะฮะ
นอกจากแลนด์มาร์คใหม่แล้ว แน่นอนว่าคุณภาพกาแฟนี่ก็ไม่แพ้กันด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ คือจุดเด่นของ Harudot by Nana เนี่ยก็มาจากทีม training ทีมบาริสต้าที่มีประสบการณ์สูง แล้วก็ได้พิสูจน์ในการแข่งขันจนได้เป็นแชมป์โลก แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยในหลายรายการนะครับ ซึ่งเราได้ใช้ทักษะตรงนั้นนะฮะมา training ให้กับน้องๆ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องชงเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ Nana Coffee Roaster ใช้ฮะ
เมล็ดกาแฟเรานำมาจากประเทศอะไรบ้างครับ
เมล็ดกาแฟ
กาแฟเรานำมาจากทั่วโลกเลยนะครับ ก็มีประมาณ 100 เกิน 100 ตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เราใช้กาแฟไทยปีละ 30 ตันนะครับแล้วก็มีกาแฟจากประเทศอีกประมาณ
ค่ะ
30 ตันต่อปี
เรียกว่ามาที่ Harudot ก็คือจะได้เจอกับทุกสายพันธุ์บนโลกนี้
นานากาแฟ
ใช่ครับ เหมือนกับกาแฟที่เราวางขายที่เชลฟ์นะฮะ
ค่ะ
จะมีกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ
ถามพี่เป็กพี่นิวบ้างในฐานะคอกาแฟ
ดีครับ
อ่ะ
<laughs> ยังถามไม่จบเลย
อ๋อแล้วครับ
คอกาแฟครับได้มาเจอที่ที่มันรวมทุกอย่างไว้บนโลกนี้
<laughs>
คืออ่ะไปก่อนเลยถ้าไปชอบไปก็คือชอบในเรื่องของมันอย่าง art and design อยู่แล้ว
ค่ะ
มันเหมือนแบบทำให้ มันเป็นมุมพักผ่อนจริงๆอ่ะคนก็ต้องหาจุดหมายใหม่ตลอดว่าเฮ้ยคาเฟ่ดีๆที่ไหนบ้างแต่พอมันเจอคาเฟ่ว้าวๆคนก็จะมากันแล้วก็ไปดื่มด่ำในการพักผ่อนแล้วรู้สึกว่ามันจะได้แรงบันดาลใจหรือความคิดใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นพอมาที่นี่ในมุมที่เราชอบในเรื่องของงานออกแบบงานดีไซน์อยู่แล้วแล้วก็รู้จักพี่เป้กับพี่กุ้งอยู่แล้วอ่ะมาเราชอบแบบสองอย่างชัดๆคือแบบเหมือนดวงตากับดวงตีบ
อืม โอ้
ดวงตามันคือข้างบนที่มันเป็นช่องแสงซึ่งมันสำคัญสำหรับการออกแบบมาก
<laughs>
แล้วพอลงมาแล้วแบบเฮ้ยมันเต็มมันทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันมีมิติแล้วก็ดวงตีบมันคือตีบต่างๆในการออกแบบอะ
อืม
ซึ่งแบบมันถ่ายรูปสวยทุกมุมซึ่งข้างหน้าก็แบบคนจะต้องว้าวกับจุดนี้แน่นอนแล้วหลังจากนั้นพอคนมาเห็นภาพแล้วก็อยากมาถ่ายรูปก่อนเขาก็จะมาดูว่าเฮ้ยกาแฟมีที่ไหนดีบ้างซึ่งมันดีทุกอย่างที่พี่กุ้งบอกว่ามันมีกี่สายพันธุ์อะโอ้โห มันมีแบบเป็นร้อยสายพันธุ์อะและที่นี่คือเป็นกาแฟ branding ไทยด้วยอะเมล็ดกาแฟ branding ไทยที่พี่กุ้งได้ถูกรังสรรค์แล้วก็พัฒนามาต่างๆนานารวมกับคอกาแฟของคนไทย
ใช่ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่มันช่วยกันทำตั้งแต่เนาะมันตั้งแต่แบบมันคนตั้งแต่หาเมล็ดกาแฟ คนเป็นโลคั่วกาแฟ จนถึงมาเป็นเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็น slow bar หรือว่า speed bar ผมว่ามันเติมเต็มและตอบโจทย์หมดสำหรับใครที่มีความฝันอยากจะดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งที่มันดีที่สุดผมว่าคอกาแฟต้องมาที่นี่
พี่นิวบ้างวันนี้มาทั้งเป็น แขกรับเชิญมีของขวัญมามอบให้กับร้านทางร้านด้วยเป็นไง
ใช่ค่ะ คือถ้าพูดถึงเอา คือพูดถึงงาน art อะค่ะกาแฟก็คือหนึ่งในงาน art ที่เรียกว่าต้องรังสรรค์ต้องคัดสรรแล้วก็คัดเลือกมาอย่างดีนิวก็วันนี้ก็มีทั้งงาน art ที่ตัวเองอะชอบชื่นชอบมาอยู่แล้วก็คือทั้งชอบเสพร้านกาแฟเสพกลิ่นกาแฟเสพงาน art ศิลปะ วาดรูปร้องเพลงวันนี้รู้สึกว่าตื้นตันใจมากที่แบบได้มาทำงานนี้แล้วก็ได้มาที่นี่นิวรู้สึกว่า การรับประทานกาแฟเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน ร้านกาแฟหรือว่ากาแฟเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในที่นัดพบของคนที่แบบวันนี้ไปไหนไปเจอกันที่ไหนและนิวคิดว่า Harudot จะเป็นอีกหนึ่งจุดนัดพบที่ผู้คนจะต้องมาค่ะ
ครับ
ผมฝาก
ฝากร้าน
ครับ
ร้านนี้
ก็ทุกครั้งที่เราคุยกับคนออกแบบนะไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามไอดินก็ตามเรามาให้โจทย์ไอดินเสมอว่าอยากจะให้เป็นร้านกาแฟที่ส่งพลังบวกดีๆนะฮะให้กับคนที่เข้ามาได้พบเห็น ไม่ว่าเขาจะ ดูการทำงานของบาริสต้าเราดูสถาปัตยกรรมในการออกแบบนะฮะดูดื่มด่ำกับกาแฟที่เรานำเสนอเราอยากให้เขาได้รับแรงบันดาลใจกลับไปนะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง นะเราก็ขอฝากร้าน Harudot by Nana นะครับสาขาชลบุรีนี้ไว้กับทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สามท่านยืน
ยืน
insert สักครู่หนึ่งนะ
เฉย